รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักสำคัญแนะนำทุกคนเหมือนกับว่าเอาของเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะต้องหาจุดขายก่อนว่าสินค้าที่เราเข้ามา มันมีอะไรที่เป็นจุดขาย ทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมด เราถึงจะรู้จริงๆว่าจุดสำคัญมันคืออะไร
มีการ feedback กลับไปกลับมาทั้งลูกค้าและของเรา เราสร้าง brand identity แบรนด์เรามันไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปนะ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา มิตซูบิชิแลนเซอร์ EX โนโวเทลโฮเทลสุวรรณภูมิ สถาบันความงามเมโกะคลินิก ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่ได้จุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ และอายุน้อยร้อยล้านตอนพิเศษในวันนี้ ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนนักธุรกิจไทย สู่การเป็นอายุน้อยร้อยล้านกับ Young Business Trip at Seoul โดยการพาคุณผู้ชมและนักธุรกิจกว่า 90 ชีวิต บินลัดฟ้าสู่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ดินแดนแห่งความงามและแฟชั่น ซึ่งเป็นเทรนด์ที่คนไทยให้ความนิยมเป็นอย่างมาก เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโอกาส และประสบการณ์ในการทำธุรกิจของตัวแทนผู้ผลิตที่ประสบความสำเร็จในประเทศเกาหลี ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปกับพิธีกรของเราเลยครับ
안 녕하 세 요 โอ้โห
안 녕하 세 요
ไปเกาหลีกันไม่กี่วันพูดภาษาเกาหลีกันบอกว่าปรึ๊ดๆเลยนะครับ
มันจำเป็นครับคุณก้องครับเพราะว่าสาวๆเกาหลีเนี่ยน่ารักจริงๆเลยครับ
ครับ เห็นด้วยครับ
<laughs> นอกจากสาวๆเกาหลีนะครับจะน่ารักแล้วเนี่ยประเทศเกาหลีเนี่ยเขายังมีการทำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจเครื่องสำอางแฟชั่นแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สำคัญเนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยแหละครับ
ครับ ครับ เอ๊ะไม่ทราบว่าอันนี้เอามาจากเกาหลีมาขายในเมืองไทยป่ะครับ
คืออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเมืองไทยนะครับที่กำลังจะไปเกาหลีครับ <laughs> เดอะกอริลลาเจลครับพริกดมพริกทา
โอ้โห ใช่กอริลลาหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เหมาะมากเลยนะครับทริปเกาหลีนี้สำหรับผู้ที่มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้าน
ครับผม
ครับ จึงเป็นที่มาของ Young Business Trip at Seoul ของเราครับ เราพานักธุรกิจนะครับ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังกรุงโซลครับ
อืม
เพื่อพบกับผู้ผลิตตัวจริงที่ประเทศเกาหลีนะครับ
ครับก่อนไปเรามีจัดสัมมนาด้วย
ครับ
จากเทรนเนอร์นะครับผู้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
คุณก้อยครับจาก e t u d y House คุณแก๊ปจากคามาดคุณโอและคุณแอ้จากปานิโคเซตครับ
จากจุดเริ่มต้นของหญิงสาววัย 26 ที่อยากเป็นเจ้าของร้านเครื่องสำอาง เธอจึงออกเดินทางสู่ตลาดเครื่องสำอางทั่วโลก และก็ได้พบกับ E2D House ของเกาหลี เธอเจรจานำเข้าจนพบกับความสำเร็จกลายเป็นผู้ปลุกกระแสเครื่องสำอางเกาหลี ให้เป็นที่รู้จักในเมืองไทยกว่า 12 ปีที่ผ่านมา กับรายได้ 300 ล้านบาทต่อปี ชัญญพัฒน์ ณัฐจิราวัฒน์
คือถ้าอยากจะทำธุรกิจกับเกาหลีเนี่ยต้นทุนเขาก็พอๆกันน่ะแต่เขาขายถูก retail price เขาอะ ไม่ได้ว่าบวกเยอะจากต้นทุนที่เขามาจากโรงงานนะคะแล้วทีนี้เวลาสมมติเราเป็น distributor เขาอยากจะส่งออกเขาก็ไม่สามารถที่จะลดได้เยอะแล้วเราจะต้องมาเสียค่าภาษีค่าขนส่งค่าทำ marketing ค่าขออย.ทุกอย่างก็จะบอกเลยว่ามันทำให้ทำไมราคาของสินค้าเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะคือแพงกว่าประเทศเกาหลีทุกคนก็บอกเอางั้นเราก็ไปหิ้วสิเขาพอใจที่จะไปซื้อของหิ้วที่อาจจะไม่ได้มีอย.หรือสคบ.ถามว่าของเราซึ่งเป็น retail อยู่ในห้างราคาสูงกว่าแต่บางทีมันมีโปรบ้างอะไรบ้างลูกค้าก็ยัง happy ได้ทดลองสินค้าซึ่งจริงๆก็ว่ามันคือจุดแข็งของการทำการตลาดของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์นะคะหรือว่าการทำให้ผู้บริโภครู้สึกเชื่อถือ
หาแบรนด์เข้ามาเนี่ยนะตอนเนี้ยควรจะหน้าตาเป็นแบบไหนดีครับ
คนไทยเนี่ยก็จะมีอาจจะหนึ่งคืออารมณ์แบ๊ว
ครับ
เกาหลีก็จะแบบงานแบ๊วมา
ใสๆวิงวิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
ใช่ กับอีกแนวหนึ่งที่อาจจะเป็นแนวแบบแม็กหรือแนว
หรูหราไปเลย
หรูหราหน่อยที่ต้องพิจารณาอันดับหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพคือยังไงก็ตามนะคะจะให้แบบ marketing เทพยังไงเลยอัดเงินทำโฆษณาอะไรก็ตามสุดท้ายผู้บริโภคจะกลับมาคำนึงถึงเรื่องคุณภาพเป็นอันดับหนึ่ง
พานิโคลเซ็ต แบรนด์เสื้อผ้าสไตล์วินเทจสำหรับผู้หญิงของนักธุรกิจสาวสวยสองพี่น้องที่มียอดขายถึงปีละ 40,000 ตัว สร้างรายได้ 100 ล้านภายในเวลา 3 ปี ความสำเร็จนี้เกิดจากการขายผ่านทางออนไลน์เพียงช่องทางเดียว ณัฐประพัฒน์วุฒิกร และปณิดาศรีชัย
เริ่มจากการเหมือนเราสร้างแบรนด์ identity เราสร้างให้คนรู้สึกว่าโอเคแบบแบรนด์เรามันไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปนะ ชุดเนี้ยคุณต้องซื้อที่นี่เท่านั้น ทำให้ลูกค้าเข้ามา พอเรามีลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราก็พยายามสร้าง community อย่างที่คุณโอบอก คือมีการ feedback กลับไปกลับมาทั้งลูกค้าและของเรา ร้านเราเนี่ยเราเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยขี้เบื่อถูกไหมคะผู้หญิงบางทีซื้อมาก็ไม่ได้ใส่แล้วก็อยากได้ตัวใหม่ละ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะออกคอลเลกชันใหม่ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่คือบ่อยที่สุดคือทุก2อาทิตย์นี้ก็คือบ่อยมากเพราะออกทีก็คือ 20-30 แบบ
สมาชิกในแฟนเพจมี1,300,000 คนเรารู้ได้ยังไงว่ามัน active กี่คนที่มาเป็นลูกค้าของเราอะค่ะ
ถ้าคุณมีเพจเนี่ยมันจะขึ้นอยู่แล้วว่า แต่ละโพสต์ที่คุณโพสต์ไปหรือว่าแต่ละ อันที่คุณลงไปเนี่ยมันมีค่า reach เท่าไหร่ แล้วก็จะมีเมลบอกคุณทุกสัปดาห์ว่า Insight อาทิตย์นี้คุณเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่
อืม
คุณจะได้ทำการตลาดถูกว่าคุณจะต้องเพิ่ม ad เข้าไป หรือว่าคุณจะต้องลดได้แล้ว หรือว่าคุณจะต้องทำยังไง
ครับ
แล้วอย่างพานิโคเซนี่ซื้อโฆษณาจาก
แล้วก็
Facebook นี่คือคิดเป็นมูลค่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะหรือ
3%ของยอดขายค่ะ
3% ของยอดขาย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นก็ถือว่าเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจทาง Facebook นะคะ เพราะว่าคือถ้าคุณมีวิธีการทำที่ถูกต้องเนี่ย คุณก็สามารถที่จะทำให้คนเห็นได้เยอะ แล้วก็ประหยัดเงินได้มาก
ผมไม่เคยละทิ้งความหวัง และเชื่อว่าไม่มีผู้เล่นรายใดท้อถอย จนกว่าจะหมดเวลาการแข่งขัน ปาร์คจีซอง ช่วงหน้าบินลัดฟ้าไปเกาหลี เพื่อศึกษาดูงาน และหาโอกาสทางธุรกิจเครื่องสำอาง กับตัวแทนผู้ผลิตเครื่องสำอางแบรนด์ดังของเกาหลี สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา ก่อนบินลัดฟ้าไปเกาหลี อายุน้อยร้อยล้านอีกหนึ่งท่าน จะมาบอกเล่าประสบการณ์ และมุมมองในการค้นหาโอกาสครั้งสำคัญที่เกาหลีในครั้งนี้ คามาดเครื่องสำอางแบรนด์ไทยสไตล์เกาหลี ที่โดดเด่นด้วยแนวคิดแตกต่างของผู้บริหารอายุน้อยทั้ง 3 คนทำให้คามาดเข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภคทั่วประเทศกับตัวแทนจำหน่ายถึง 800 ราย กระจายสินค้ากว่า 3,000 ชนิด และขยายสาขาแฟรนไชส์ถึง 100 สาขาภายในเวลา 2 ปี สร้างรายได้ 1,000 ล้านบาท พงษ์วิวัฒน์ทีฆคีรีกุล
หลักสำคัญแนะนำทุกคนเหมือนกับว่าเอาของเข้ามาอย่างเงี้ยต้องหาจุดขายก่อนว่าแบรนด์ที่เราเอาเข้ามาครับมันมี identity ไหมหรือสินค้าที่เราเข้ามามันมีอะไรที่เป็นจุดขายเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มสร้าง branding ครอบแล้วเราเรียกตัวเองว่าคามาดคามาดไม่ใช่แบรนด์ฮะเป็นผู้นำเข้าเครื่องสำอางหมายความว่าเราบอกว่าเราคือคามาดนะและคามาดเนี่ยเราจะรวบรวมเครื่องสำอางจากทั่วเอเชียเลยไม่ใช่เฉพาะเกาหลีด้วยนะฮะเราบอกว่าเราเอามาจากทุกที่
พอมีของเข้ามาเยอะแล้วการกระจายสินค้าเราทำไงต่อครับ
เริ่มจากเราเป็นเซลล์เองขายเองใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็อธิบายแม่ค้าได้ดีมากเลยพอตั้งทีมเซลล์ขึ้นมาเวลาเซลล์บางคนไปขายเซลล์ไม่มีศักยภาพไปปุ๊บยืนนิ่งๆเอากระดาษให้ลูกค้าดูมี1 2 3 4 5เซลล์ขายไม่ได้พยายามเหมือนแบบว่าคิดว่าเอ๊ะจ้างคนนี้มาคนนี้เก่งคนนี้มาจากบริษัทนั้นบริษัทนี้แล้วปล่อยให้เขาทำคือทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดเราถึงจะรู้จริงๆว่าเฮ้ยแบบจุดสำคัญมันคืออะไรก็หวังว่าหลายๆคนที่ไปเกาหลีอาจจะแบบหยิบของติดไม้ติดมือกลับมาแล้วลองทดลองขายดูเลยก็ได้นะครับธุรกิจเริ่มเลยวันตั้งแต่วันที่กลับมาฮะไม่ต้องรอช้า
อืม อืม เริ่ม ใช่ไหม เรียกได้ว่าเครื่องสำอางเกาหลีนะครับเป็นที่นิยมมากๆในหมู่สาวๆคนไทยนะครับ
เป็นโอกาสอันดีครับเราได้พบกับผู้ผลิตตัวจริงครับเขาบอกว่าวิธีการดีไซน์ของเขาวิธีการหาบอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเขาทำยังไงและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเขาขายยังไงเพราะเวลาบอกว่าไปในช็อปของเขาเนี่ยเหมือนโดนสะกดจิตต้องมนต์
ไปชมกันเลยครับเขามีวิธีการทำยังไงครับ
ในประเทศเกาหลีนั้นมีผู้ผลิตเครื่องสำอางมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ บริษัทซูอินคอสเมติก โรงงานผลิตเครื่องสำอางที่ได้รับการยอมรับจากแบรนด์ดังมากมายของเกาหลี วันนี้เธอจะมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเป็นแบรนด์ของตัวเอง ไปติดตามได้เลยครับ
แบรนด์เกาหลีผมรู้สึกว่าเขาอาจจะนำเราเกี่ยวเรื่อง beauty ไปสักกี่ปีกี่เดือนนี่ไม่ทราบเหมือนกันนั่นหมายความว่าเทรนด์ของเขาเนี่ยถ้าเอามาทาบกับเทรนด์ของไทยเนี่ยก็อาจจะบอกว่านำไปประสบความสำเร็จที่เมืองไทยได้
In our company, I think it's the snail cream and the vitamin body lotion, because the snail cream is so popular recently, so everyone wants that, I think. The best is the Danahan, which we developed last year, <laughs> yeah, because it's, I think the Korean herbs, is so popular recent years, and because it actually is very good because they have the moisture and create infection.
What will be the trend of beauty brand in 2 years?
I think it's also the protect the skin with any stimulation, because you know the weather is becoming, and I think it's not good to our skin. So the natural ingredient is will always be the topic of the skin, because I think the advantage of Korean products, because they are not they have the good quality, at the same time they can sell at a in competitive pricing. So in Korea, that's the reason why this year's Korean products become popular, right?
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวเกาหลี และได้รับความนิยมจากคนไทยและคนทั่วโลกนั้นมีอะไรกันบ้าง 1. โสมเกาหลี ราชาแห่งสมุนไพรที่ได้รับการยอมรับมากกว่า 2,000 ปี ช่วยบำรุงและปรับสมดุลในร่างกาย 2. ฮอกเก็ตนามู สมุนไพรที่ช่วยขับสารพิษในตับ และเป็นยาถอนพิษสุรา 3. น้ำมันสนเข็มแดงที่ช่วยลดระดับน้ำตาล และละลายไขมันในเส้นเลือด และสินค้ายอดนิยมของสาวๆ ได้แก่ครีมหอยทากครีมบำรุงที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ถ้าเรารู้จักดึงจุดเด่นจากวัตถุดิบท้องถิ่นของไทย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับแบบนี้ โอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ โอ้ว้าว
Actually, because there is many herb that you use in Korea, which I don't know, but it will be better if you recommend us that if you want whitening or tightening, you have to do this type of herb.
Yeah, we can, of course, because the OEM is you just tell us what you want, and we are made all the things, the packaging, the design, the ingredient, all the things, and we also can make the poster of the products for you at the same time, the shopping bag, all the things.
อีกหนึ่งบริษัทผู้ผลิตเครื่องสำอางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีก็คือมิดามคอสเมติกที่เป็นทั้งผู้ผลิตเครื่องสำอางและเป็นดิวตี้ฟรีที่รวบรวมแบรนด์ดังของเกาหลีมากมายและวันนี้เราจะได้พบกับเทรนด์ใหม่ล่าสุดที่กำลังฮอตฮิตอย่างครีมน้ำแตกจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้อแตกต่างระหว่างลูกค้าคนไทยกับลูกค้าเกาหลี
한국 고객들은 사실 이제 유행에 굉장히 민감한 부분이 있는데, 날씨 때문에 한국에서 사계절이
예, 예.
있어서
네.
사실 한국에서는 화장품 팔기가 굉장히 쉬워요. 근데
네.
태국은 정말로 더운 나라라서 정말로 화장품 팔기에 굉장히 어려운 부분이 있다 고 생 각이 됩니다.
아, 예. 알 겠 습 니다.
นี่จริงๆทำตลาดลูกค้าคนไทยเนี่ย อะไรที่ถูกใจคนไทยที่สุดสำหรับมิดา
바르면 이제 수분이 날 수 있는 그런 제 품이 인기가 있습니 다.
아, 예, 알겠습니다.
사실 태국 사람들이 땀이나 이런 것들이 많이 나기 때문에
네.
피부에 수분이 부족해 요.
아, 예, 예.
그 러니까 그런 수분을 부족한 부분을 채워주는 역할을 하기 때문에
예, 예, 알겠 습니 다.
좋 다고 봅니다.
알겠습니다.
ตอนนี้มีแบรนด์หลายๆตัวของที่นี่ที่ดังมากครับแต่ละตัวนี่มี positioning ต่างกันยังไงบ้างครับ
클로제 같은 경우에는 아까 했지만 저희가 계속 런칭해가지고 광고하고 홍보했던 제품이고,
예, 예,
그러니까 클로제는 모공에 필요한, 그러니까 모공에 필요한 모공을 제거한, 모공에 숨어 있는 그 피지를 갖다 제거할 수 있는 역할을 하는 거고.
예, 예, 예.
นอกจากการสร้างสินค้าให้มีความโดดเด่นแล้ว เทคนิคการขายสินค้าก็เป็นส่วนสำคัญที่จะสามารถดึงดูดให้ผู้คนมากมาย ควักเงินจำนวนไม่น้อย เพื่อแลกกับความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น เราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เทคนิคการขายณช็อปของมิดามกันครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงที่ดาราบ้านเรานำเข้าไปตั้งชื่อกันใหม่ว่าเป็นครีมน้ำแตกนะคะ แต่ที่นี่เรียก Water Drop เป็นครีมน้ำค่ะ Skin Lotion Essence Moisturizer 3 in 1 และยังช่วยเรื่องรอยกระฝ้าจุดด่างดำด้วยนะคะ ลองหลังมือเดิมค่ะ ครีมน้ำแตกเป็นยังไงมาลองกันดูค่ะ ใครมีเม็ดน้ำแตกตัวมาบนหลังมือเป็นหยดๆเลยค่ะ แสดงว่าผิวชุ่มชื้นดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีเม็ดน้ำแตกตัวมาเลยผิวค่อนข้างแห้งค่ะ เม็ดน้ำที่เห็นคือโสมสมุนไพรน้ำแร่ที่จะปรับผิวลอยขาวขึ้นค่ะ คนเกาหลีเห็นเม็ดน้ำแตกตัวแบบนี้แล้วเขาไม่เช็ดออกนะคะนวดซ้ำอีกครั้งแล้วตบกระตุ้นเบาๆค่ะ
อย่ารอ ทุกอย่างไม่มีคำว่าเดี๋ยว ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าไม่ว่าง นั่นหมายถึงเราเห็นความสำคัญตรงจุดอื่นมากกว่าณกรกรหิรัญ ช่วงหน้าผู้ที่สนใจธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารห้ามพลาด เพราะตัวแทนผู้ผลิตรายใหญ่ของเกาหลี จะมาแนะนำเทรนด์ใหม่ๆสำหรับคนที่สนใจธุรกิจเพื่อสุขภาพ Mitsubishi Lancer EX.
ได้เห็นผลิตภัณฑ์แล้วได้เห็นเทรนด์ในอนาคตได้เห็นวิธีการขายแล้วเอาให้ดีเนี่ยต้องลุยโรงงานเลยครับคุณก้องครับ
ตอนแรกนะครับโรงงานเนี่ยพอผมไปถึงเกาหลีเนี่ยผมเกือบจะไม่ไปเลยนะครับ
เอ้า
ผมเป็นห่วงผู้ร่วมทริปครับเพราะนั่งรถออกไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าไป2ชั่วโมงกว่ากลับแต่ด้วยความมุ่งมั่นครับของผู้ที่เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปเขายืนยันครับว่าระยะทางเท่านี้เขาสู้
ทำไมอะครับ อืม จริงๆแล้วเนี่ยนะคุณก้องครับนอกจากธุรกิจผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับที่นิยมกันมากๆในประเทศไทย
ครับ
นั่นคือธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหาร
อ๋อจึงเป็นที่มาครับของการไปพบกับผู้ผลิตนะครับบอนโจ๊กครับบอนโจ๊กที่ว่านี่นะครับมีสาขา
ครับ
1,500 สาขานะครับที่เขาดูแลอยู่ประมาณ
อืม
1,400 กว่าๆนะครับที่ประเทศเกาหลีแล้วก็มีที่ประเทศอเมริกามีประเทศญี่ปุ่น
ครับ อืม
คิดดูสิครับว่าร้านอาหารระดับที่บอกว่าพันกว่าสาขาเนี่ยเขามีวิธีการทำแบรนด์กันยังไงเขามีวิธีการดูแลกันยังไงเขามีการขยายกันยังไงผมว่าอันเนี้ยคือความมหัศจรรย์ของธุรกิจร้านอาหารร้านหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ
ครับ อืม ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
ครับ โอ้โหและเป็นโอกาสอันดีมากๆมีโอกาสได้พบกับผู้ผลิตตัวจริงบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลีครับอย่างโคโลฟาร์ม
อืม ครับ
มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับถึงเทรนด์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ว่าตอนนี้รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ลดน้ำหนักเนี่ยมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
โอ้โหมีทั้งซอง
ครับ
มีทั้งชงมีทั้งเป็นเจลลี่
มีทุกอย่างอ่ะ
그래서 한국에서 미인의 기준이 날씬하고 그것도 있지만 피부가 예뻐야 진정한 미인으로 평가를 받고 있습니다. 요 앞에 가시면 CU 편의점이 있는데 거기 가셔도 다이어트 제품을 흔히 볼 수 있고 주 원료가 바로 저기 있는 가르시니아 LCCA입니다. 최근 번식으로 인정을 받아서 이제 주 원료로 쓴 지 한 10여 년 정도 됐습니다. 이제 제가 드린 것 중에 샘플 중에 검은색 스틱. 자, 요것은 커피향 다이어트 제품입니다. 커피 맛. 뜨거운 물엔 더 잘 녹고 찬물엔 조금 시간이 걸리지만 건더기가 없이 다 녹습니다. 요거는 뜯어보시고 그러면 이렇게 젤리가 나옵니다. 그냥 쏙 빨아 드시면 돼요. 콜라겐 젤리는 다음에 하나의 중량이 20g 정도 되니까 2개 정도 드시면 든든하실 거예요.
เป็นเยลลี่เนี่ยกับเป็นผงเนี่ย ข้อดีสำหรับผู้บริโภคเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างครับ
두 가지 제품 다 인기가 있는데요. 우리나라에서는 작년에는 그 발포가 유행을 해서 발포로 하는 형태가 작년엔 유행을 했고요. 올해는 그 젤리 타입이 유행이 있고.
สมมติว่าทางทริคเราสนใจเนี่ยอยากให้มันแบบว่าเป็น product เป็นแบรนด์และเป็นเจลลี่แบบนี้บ้างเนี่ยครับทางโรงงานทำให้ได้ไหม
젤리 같은 경우는 그 파우치 수로 6만. 지금 판매하는 그 콜라겐 30호짜리가 소비자가가 3만 원 정도 하거든요. 그러니까 그거에 한 반 이하로 내려오신다고 보시면 될 것 같아요.
การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกว่า 5 ชั่วโมง เพื่อไปสัมผัสวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวเกาหลี ได้พบปะ พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้แทนธุรกิจ รวมไปถึงได้เรียนรู้เทรนด์และกระแสนิยมของประเทศเกาหลีที่ทั่วโลกให้การยอมรับ เราหวังว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สานฝันในการทำธุรกิจให้เป็นจริง เราอยากเห็นคนไทยได้เป็นเจ้าของแบรนด์ชั้นนำและหวังว่าสักวันธุรกิจของไทย จะดังไกลไปทั่วโลก อายุน้อยร้อยล้าน สู่อาเซียน
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง
โอ้
แมนปะ
แมนมากทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีครับ
3 ปีครับ
โอ้ตอนนี้ไม่ทราบว่าธุรกิจมีรายได้เท่าไหร่ครับ
100 ล้านนะคะ
100 ล้าน
คอนเซ็ปต์ของเสื้อผ้าทุกตัวก็จะเป็นการพรางจุดบอดที่ทอมไม่มั่นใจในแต่ละจุดตั้งแต่หัวจดเท้าครับ
จนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็น